สลากออมทรัพย์ธกสเกตดาว Plus นะครับจากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือ ghbank นะครับใครสนใจนะครับสลากออมทรัพย์ธกสก็ลองดูกันนะครับโดยราคาต่อหน่วยหน่วยละเพียง ห้าพัน บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยต่อปีฝากครบ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เมื่อฝากครบกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปยกเว้นบัญชีร่วมคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญสถาบันที่ไม่แสวงหากำไรนิติบุคคลหจก บจก บมจ บริษัทประกันภัย ประกันชีวิตกองทุนรวมนะครับกองทุนต่างๆกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบขกองทุนส่วนบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจกลตนะครับและบุคคลที่มีถิ่นฐานอยู่นอกประเทศและบุคคลที่มีถิ่นฐานอยู่นอกประเทศกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า นะครับ โดยรางวัลที่เราจะได้ลุ้นนะครับก็คือรางวัลที่หนึ่งรางวัลละหนึ่งล้านบาทนะครับจำนวนทั้งหมดหนึ่งรางวัลนะครับหมวด รางวัลที่สองรางวัล หนึ่งแสน บาทจำนวนสี่รางวัลหมวดนะครับรางวัลที่สามรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทจำนวนยี่สิบรางวัลหมวด รางวัลที่สี่รางวัลละ หนึ่งพัน บาทจำนวนยี่สิบรางวัลหมวดนะครับแล้วก็รางวัลเลขท้าย เลขท้ายจะมีเลขท้ายสามตัวรางวัลละสองร้อยบาทหมุนหนึ่งครั้งเลขท้ายสลับเลขท้ายสามตัวนะครับรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะครับ เลขท้ายสองตัวรางวัลละหนึ่งร้อยบาทหมุนหนึ่งครั้งเลขท้าย สลับเลขท้ายสองตัวรางวัลละห้าสิบบาทนะครับใช้เลขรางวัลเดียวกันทุกหมวดนะครับ นะนี่คือเงื่อนไขของรางวัลเลขท้ายนะครับ หมายเหตุนะครับเลขสลับเลขท้ายสามตัวหมายถึงเลขที่สลับตำแหน่งกันจากเลขท้ายสามตัวที่ออกในงวดนั้นๆนะครับเช่นหากเลขท้ายสามตัวออกสาม สี่ ห้า รางวัลเลขสลับสามตัวได้แก่ สาม ห้า สี่ สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สาม ห้า สาม สี่ ห้า สี่ สาม นะครับหรือหากเลข ท้ายนะครับ สามตัวออกสาม สาม สี่รางวัลเลขสลับสามตัวได้แก่ สาม สี่ สาม สี่ สาม สาม เป็นต้นทั้งนี้หากรางวัลเลขท้ายสามตัวในงวดใดออกเป็นเลขซ้ำสามตัวเช่นห้า ห้า ห้าลูกค้าที่มีหมายเลขตรงกับ ตามเลขท้ายที่ออกในรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขสลับท้ายสามตัวอีกหนึ่งรางวัลด้วยนะครับ ส่วนเลขท้ายสองตัวหมายถึงเลขสลับตำแหน่งจากเลขท้ายสองตัวที่ออกในงวดนั้นเช่น หากรางวัลเลขท้ายสองตัวออก นะครับหนึ่ง สองรางวัล สลับสองตัวก็ได้แก่สอง หนึ่งนะครับทั้งนี้หากรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดใดนะครับเป็นเลขซ้ำห้า ห้า ลูกค้ามีหมายเลขสลากตรงตามเลขท้ายที่ออกจะได้รับรางวัลเลขท้ายสองตัวและรางวัลเลขสลับเลขท้ายสองตัวอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ทั้งนี้จำนวนรางวัลเลขสลับเลขท้ายขึ้นอยู่กับรางวัลของเลขท้ายที่ออก ออกรางวัลทุกเดือนมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวม ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกันนะครับ ดำเนินการออกรางวัลโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลในทุกวันที่ สิบหก ของเดือนนะครับ กรณีเปลี่ยนแปลงธนาคารจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า เลขที่สลากถูกกำหนด ตามลำดับโดยระบบคอมพิวเตอร์ของธนาคารลูกค้าไม่สามารถจะเลือกเลขสลากได้ หากฝากไม่ครบ สาม เดือนนะครับ และไถ่ถอนจะหัก ห้าสิบ บาทต่อหน่วยนะครับ ถอนคืน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะ ฝากครบ สาม เดือนแต่ไม่ถึง สอง ปีนะครับ ไถ่ถอนคืนได้รับเงินต้น ห้าพัน บาทต่อหน่วยไม่ได้รับดอกเบี้ย ฝากครบ สอง ปีนะครับ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ไถ่ถอนคืนได้รับเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย ห้าพันหกสิบห้า บาทต่อหน่วยนะครับ บุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้จากดอกเบี้ย และภาษีเงินได้จากเงินรางวัลสลากออมทรัพย์ แต่ไม่รวมถึงดอกเบี้ยซึ่งผู้รับมิใช่ผู้ทรง คนแรกนะครับ สำหรับนิติบุคคล ต้องชำระภาษีเงินได้จากดอกเบี้ย และภาษีเงินได้จากเงินรางวัลสลากออมทรัพย์ตามที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ เพราะฉะนั้นดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดีนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์มาณที่นี้ด้วยใครจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ghbank Call Center ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 นะครับ หรือแฟลช ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ที่สำนักงานใหญ่นะครับ หกสาม ถนนพระรามเก้า เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ นะครับ